จังหวัดสงขลาแถลงข่าวจัดกิจกรรม HATYAI HARD SALE 2017 ลดสนั่นมันทั้งเมืองระหว่างวันที่ 1 ถึง 11 กันยายนนี้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ขานรับนโยบายรัฐบาล เมื่อเร็วๆนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายธนกรจันทร์สว่างรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายสำริดบุญรัตน์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นายกวิทย์พงศ์สิริธนนนสกุลประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา และนายพานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรม HATYAI HARD SALE 2017 ลดสนั่นมันทั้งเมือง ระหว่างวันที่ 1 ถึง 11 กันยายนนี้ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยการบูรณาการภารกิจในการจัดกิจกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสู่การกระจายรายได้อย่างต่อเนื่อง นายกวิทย์พงศ์สิริธนนนสกุลประธานหอการค้าจังหวัดสงขลากล่าวว่าการจัดกิจกรรมในปีนี้เป็นการจัดต่อเนื่องมาจากปีที่ผ่านมาซึ่งจังหวัดสงขลาได้รวมกับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดกิจกรรมพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการภายใต้ชื่อโครงการเทศกาลท่องเที่ยวและวัฒนธรรมสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนร่วมกับกิจกรรม HATYAI HARD SALE 2017 ลดสนั่นมันทั้งเมืองเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ สำหรับกิจกรรมภายในงานพบกับการจัดโปรโมชั่นพิเศษใน 10 หมวดอาทิ การเดินทางและสายการบิน โรงแรมและที่พัก ห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า ร้านอาหารเมนูเลข 9 ท่องเที่ยวและทัวร์ สถานบริการและสถานบันเทิง การสื่อสาร สถานพยาบาลและสถานเสริมความงาม โรงภาพยนตร์และโบว์ลิ่ง รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ
กิจกรรม HATYAI HARD SALE 2016 ครับคือปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผลการตอบรับดีมากครับตัวเลขยอดขายของร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 55% นะครับและปีนี้เราคาดว่าตั้งเป้าให้ตัวเลข pop-up ขึ้นมา 1 เท่านะครับ กิจกรรมในปีนี้คือ HATYAI HARD SALE 2017 นะครับ 10 หมวดยังร่วมกัน มาลดราคาให้สนั่นเมืองกันเหมือนเดิมครับขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกิจกรรมอันนี้นะครับเพราะว่าพวกเราชาวหาดใหญ่ทั้งหมดเนี่ยร่วมกันลดสนั่นเมือง ลดราคาเพื่อจะให้เป็นกิจกรรมทุกต่อเนื่องต่อไปนะครับให้ทุกท่านจำได้ว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 กันยาคือลดสนั่นเมืองจริงๆครับ
โดยพิธีเปิดงานจะมีขึ้นในวันที่ 1 กันยายนนี้ที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและพบกับมินิคอนเสิร์ตจากโดมเดอะสตาร์ 8 และตั้มเดอะสตาร์ 9 อีกด้วย